สวัสดีครับผมเอกโสทักครับ
สวัสดีครับผมปีเตอร์กาลัดครับ
อี พี นี้ครับเป็น อี พี ที่หกแล้วนะครับผมอยู่ที่จังหวัดอุบลราชธานีฮะเป็นใครไปไม่ได้ฮะต้องมาหาเขาเรียกว่าช่างเก่งๆที่ดูแลเกี่ยวกับเรื่อง Toyota Revo ดี แซด Edition อีกแล้ว
ครับผม
ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยกับปีเตอร์นี่ผมรู้จักกันมานานละ
ใช่ครับ
ปีเตอร์แนะนำตัวเองเป็นทางการก่อน
ครับผมปีเตอร์กาลาดครับเปิดอู่อยู่ตรงสามแยกไฟแดงแคนคำอุบลครับผมรับทำ remap แล้วก็จัดทรงช่วงล่างนะครับเบรกคลัตช์ทำหมดเลยครับผม เออเหลือแล้วนี่
<laughs> นี่นี่พูดคนเดียวเลย <laughs> เฮ้ยจริงเดี๋ยวก่อนหน้าตายังละอ่อนอยู่เลยปีเตอร์อายุเท่าไหร่ตอนนี้
ยี่สิบแปดแล้วครับ
ยี่สิบแปดเฮ้ยยี่สิบแปดนี่คุณทำรถได้ขนาดนี้เลยเหรอ
ครับผม
เดี๋ยวก่อนนะท่านผู้ชมฮะจริงๆแล้วปีเตอร์เนี่ยผมรู้จักกับปีเตอร์เนี่ยค่อนข้างที่จะนานแล้วนะ
ครับ
นะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งตอนที่เขาเปิดร้านใหม่ๆผมก็มานะตอนนั้นนี่คือเขาเขาเป็นช่างที่ทำแบบหลากหลายแหละแต่จริงๆแล้วตอนนี้เนี่ยเขามาเอาดีทางด้านรีโว
ครับผม ครับผม
นะฮะแล้วถือว่าทำรีโวได้แรงมากๆอย่างเช่นคันสีฟ้าที่อยู่ขวามือของของพี่เนี่ย
ใช่ครับ
อันนี้คือ Revo ดี แซด Edition หรือไม่
ใช่ครับผม
แล้วทำไมโป่งไม่มี
เป็นตัวแรกครับผม
เป็นตัวแรก
ใช่ครับ
เดี๋ยวก่อนนะที่มาถึงจังหวัดอุบลเนี่ยจริงๆแล้วก่อนหน้านี้พี่ไปที่นี่มาเชียงใหม่
Okay.
ครับ
ไปภาคเหนือมาละ
ครับผม
อี พี นี้เลยขอมาภาคอีสานบ้าง
ได้เลยครับ
ก็ยังเขาเรียกมีช่างมือดีอยู่ที่นี่
ครับจบรีโวครับผม
ถามจริงๆเถอะถ้ารีโวใช้ในชีวิตประจำวันทุกๆวันเนี่ยออกมาแล้วเนี่ย มันต้องแรงแค่ไหนถึงจะเอาอยู่ถึงแบบจะใช้ได้ดีๆขับสนุกสนานอะไรอย่างเงี้ย
ใช้ได้ดีๆถ้าเป็นรถเดิมๆเลยไม่ทำอะไรมากก็แค่ remap แล้วก็แก้วาล์วก็พอครับผม
remap แก้วาล์ว
ใช่ครับ
นะฮะนั่นหมายถึงว่าพอออกมาทำไมต้องแก้วาล์วเออ
แก้วาล์วเป็นการป้องกันปัญหาครับ
คือ
ถ้าเราไม่แก้วาล์วเนี่ยเราใช้งานไปสักระยะหนึ่ง
อือฮึ
ในน้ำมันเครื่องเราอาจจะมีเศษสกปรกสักเล็กน้อย
อ๋อ
เข้าไปแทรกตัวในไฮดรอลิกวาล์ว
อ่าฮะ
ครับผมถ้าเกิดว่าไฮดรอลิกวาล์วค้างตอนที่ยันอยู่ก็จะกลายเป็นวาล์วลอย
แล้วหลังจากแก้วาล์วแล้วต้องทำไงต่อฮะถึงจะแรงแค่ remap เหรอ
remap ก็แรงในระดับหนึ่งแล้วครับโตโยต้าเขาได้ให้เครื่องยนต์มาดีมากพื้น
Okay.
เออจริงๆแรงม้าเขาเยอะนะ
ฐานเครื่องยนต์ดีมาก ใช่ครับผม
แรงม้ากับแรงบิดเขาก็เยอะอยู่แล้ว
ครับผม
จริงๆถ้าเกิดว่าอย่างว่าแหละคนไทย บ้านเราวัยรุ่นบ้านเราไม่รู้จักพอครับ
ครับ
ไม่ได้ให้แรงขนาดไหนก็ขอหน่อยนะ
เปลี่ยนเทอร์โบได้ครับผม
ต่อไปในอนาคตให้โตโยต้าให้มาห้าร้อยมาเอาอีกหน่อยนะอ่ะคืออย่างนี้เดี๋ยวเรามาพูดกันถึงเรื่องอ่า Revo ดี แซด Edition
ครับผม
สมมุติว่าผมต้องการสักให้มันแรงเพิ่มอีกสักแปดสิบแรงม้า
ต้องเปลี่ยนเทอร์โบแล้วก็อัปเกรดหัวฉีดขึ้นไปอีกเบอร์หนึ่งครับผม
แล้ว remap มันเพิ่มกี่ม้า
remap เฉยๆนี่เพิ่มได้ประมาณห้าสิบแรงม้า
โอ้ห้าสิบเลยเหรอ
ใช่ครับผม
อุ้ยห้าสิบก็พอแล้วท่านผู้ชม
สนุกแล้วครับขับสนุกแล้วประจำวัน
เออจะขี่ไปถึงไหนเอาอย่างนี้เพราะฉะนั้นผมมีสองแบบครับวันนี้ที่มาปีเตอร์แล้วเนี่ยอยากจะให้ดูว่าความแตกต่างเป็นยังไงแล้วเราควรจะ modify ในแบบไหนถึงจะสะใจท่านผู้ชมอันดับแรกคือทางด้านขวามือของผมคันนี้
ครับผม ครับ
modify อะไรบ้างยังไงกี่แรงม้าฮะ
ตอนนี้ ยืนพื้นไว้ที่เจ็ดอ่าสี่ร้อยเจ็ดสิบ แรงม้า แล้วก็มีการอัปเกรดเพิ่มแล้วแต่ยังไม่ได้ขึ้นแรงม้าอีก
สี่ สี่ร้อยเจ็ดสิบแรงม้า
ใช่ครับ
ตอนนั้นคือยังไม่อัปเดต
ครับผม
ตอนนี้อัพเขาเรียกอัปเกรดเครื่องเพิ่มไปอีก
ใช่ครับ
อ่ะเริ่มต้นจริงๆแล้วเครื่องยนต์ตัวนี้มันเป็นยังไงอะไรยังไงฮะ
เดิมเป็น สองจุดสี่ Z Edition ครับผม
อืม
อัปเกรดไส้ในให้เป็น สองจุดแปด
เอาแล้วทำไมไม่เอาเป็นเครื่อง สองจุดแปด ไปแล้วอยู่ๆมัน
ก็
สองจุดสี่ ไปอัพ สองจุดแปด งง
สองจุดแปด เดิมๆเนี่ย
อืม
มันยังแรงไม่พอครับ
ไอ้ยะแรงไม่พอ
มันต้องสองจุดแปดซิ่งครับผม
คืออย่างว่าง่ายๆคือ เอาฝา สองจุดสี่
ครับผม
อ่าเขาเรียกว่าเอา torque ต้น สองจุดสี่
ใช่ครับ
เอา torque ปลาย สองจุดแปด
ครับผม
เอามารวมกัน
รวมกันเลยครับ
ไอ้ยานี่เขาเรียกว่าซิ่งจริง
ทีนี้ก็จะได้เป็นรถที่แรงครับ
อ๋อเอาแล้วไส้ไหนต้องทำไหม
ทำครับผม
ทำอะไรบ้างไหนบอกเพื่อนทางบ้านหน่อย
มีมีข้อเหวี่ยงอัปเกรด มีก้านซิ่ง
อืม
มีลูกสูบอัปเกรดครับผม
โอ้โห นี่ไงฮะท่านผู้ชมฮะนี่คือตอนที่มันยังไม่ได้อัปเดต
ครับผม
แต่ตอนนี้เนี่ยคือ นี่นี่คือปัจจุบันนะที่พูดถึงอะ
ใช่ครับ
โอ้โหแล้วเมื่อ
ทำไปแล้วครับ
ก่อนหน้านี้สี่ร้อย
เจ็ดสิบ แรงม้า
เจ็ดสิบแล้วพอทำเพิ่มไป
อาจจะทะลุไปเกือบ หกร้อย ครับ
หุย หกร้อยมันขับบนถนนได้หรอ
ก็ลำบากหน่อยครับ รถมันแรง
เออจริงๆลำบากแล้วล่ะท่านผู้ชมฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยคันนี้ต้องบอกเพื่อนบ้านก่อนนี่คือรถแข่ง
ใช่ครับผมใช้ในการแข่งขัน
เป็น Revo D Z Edition ที่เป็นรถแข่ง
ครับผม
แต่เอามาตกแต่งเพื่อแข่งอย่างเดียว
ใช่ครับ
ถามหน่อยเอาเอาเรื่องจริงเลยนะ
ครับผม
เอาไปใช้ในชีวิตประจำวันได้ไหม
ได้แต่ลำบากครับ
เออมีปลอ
ใช่
ได้แต่ลำบาก
เพราะรถมันจะคุมยากด้วยแรงม้าที่มันเพิ่มขึ้นอย่างมหาศาลครับ
อืม
ตอน
ได้แต่ลำบากเท่ากับไม่ได้
ใช่ครับ ครับผม
เออมันคือไม่ได้แหละ
<laughs>
<laughs> แต่มันก็ยังมีพวกดื้อไง
ครับ
วัยรุ่นบ้านเราดื้อเพราะฉะนั้นเนี่ยผมอยากให้ปรับแต่งช่วงล่างตามไปด้วยช่วงล่างเดิมเนี่ยเขามาเนี่ยไม่ได้รองรับแรงม้าหกเจ็ดร้อยหรอก
ใช่ครับผม
นะครับผมเพราะนั้นหกเจ็ดร้อยคุณต้องทำทั้งคันเลยและสถิติเวลาเคยวิ่งสี่ร้อยสองเมตรหรือสองร้อยหนึ่งเมตรไหมคันนี้
ใน สองร้อยหนึ่ง เมตร วิ่งที่ ที่ เจ็ดจุดหนึ่งวินาที
โอ้เจ็ดเลยเหรอ
ใช่ครับ
โอ้เจ็ดนี่ถือว่าเร็วมากๆนะ
ใช่ครับ
ก็ประมาณสักสิบสิบเอ็ดสิบสองได้ไหมเจ็ด
อ่าถ้าเป็น สี่ร้อยสอง เมตร จะอยู่ประมาณ สิบเอ็ด ต้นๆ
เออสิบเอ็ดต้นเลยถือว่าเป็นสถิติเวลาที่เร็วมากๆนะอันตรายนะเนี่ยอันตรายนะเนี่ยคันนี้นี่มันเด็กอุบลน่ากลัวเนี่ยอุบลมันร้ายเนี่ย
ครับ แรงครับ อยู่ที่คนทำด้วยนะครับ <chuckles> อยู่ที่คนทำด้วยนะครับ <laughs>
ฮะ เออ นั่นนี่นิดหน่อยก็เอาไว้ปีเตอร์ไว้แต่คืออย่างนี้เพื่อนบ้านนะมันยังไม่ได้จบเพียงแค่นี้
ครับผม
คราวนี้มันจะแบ่งเป็นสองอย่างก็คือว่ารถทำเพื่อการแข่งขันกับรถเพื่อใช้งานจริง
ใช่ครับ
วันนี้ผมอยากจะแนะนำอีกหนึ่งคันของปีเตอร์เลย
ครับผม
ซึ่งผมไปมาหลายที่แล้วนะฮะส่วนใหญ่จะเจอแต่ Revo D Z Edition
ครับ
แต่วันนี้น่ะผมโชคดีที่เจอเป็น Revo จี อาร์ Sport ที่อยู่ทางด้านขวามือของผมนี่แหละด้านหลังของผมนี่แหละ
ครับผม
คันนี้ที่สำคัญเป็นเกียร์ออโต้ด้วย
ใช่ครับ
มันเจ๋งยังไงคันนี้ไหนเล่าให้ฟังนี่
คันนี้เนี่ยเดิมเจ้าของรถเนี่ยเขาใช้เดินทางไกลประจำ
อ่าฮะ
แล้วทีนี้จังหวะที่เขาจะแซงเนี่ยมันก็ แซงได้บ้างไม่ได้บ้าง
เฮ้ยคุณไปดูถูกว่าได้ยังไง จี อาร์ มันแรงกว่า Revo D Z ไม่ใช่เหรอ
มันอยู่ที่คนขับครับพี่
อ๋ออ๋อ
ก็เลยได้กลับมา train กันใหม่
เหรอ
ครับ แล้วก็เลยมาจูนเพิ่มอัปเกรด เอาไปก็แซงกันไปทั่วเลยทีนี้ อยากจะแซงให้สนุกขึ้นอีก
โอ้โห
อัปเกรดเทอร์โบเข้าไป
อ่า
ใส่อินเตอร์เข้าไป
โอ้โห
หัวฉีดปั๊มทำหมดแล้วครับผม
อ่า เออนี่คือรถใช้งานจริงๆ
ใช่ใช้งานประจำวัน
เขาเรียกว่าใช้แล้ว match
ครับผม
ซึ่งเป็นคันนี้เนี่ยดูจากรูปลักษณ์ภายนอกครับ Revo D นะฮะคันนี้เป็น จี อาร์ Sport ก็จะมาด้วยชุดแต่งข้างหน้าเป็นจี อาร์ Sport และสเกิร์ตรอบคันนะฮะและที่สำคัญฮะภายในดูสปอร์ตมากๆเพราะพวงมาลัยคล้าย
ครับผม
Fortuner
ใช่ครับ
นะและที่สำคัญเวลาสตาร์ทกด push start เสร็จเรียบร้อย
อ่า
โลโก้ จี อาร์ ขึ้นเลย
ขึ้นเลยครับผม
เบาะก็เป็น จี อาร์ อันนี้มันชัดเจนอยู่แล้ว
ใช่ครับ
ความสวยเนี่ยผมให้เต็มสิบไปเลย
สวยแน่นอน
อ่าสวยแน่นอนแต่ความซิ่งเนี่ยตอนนี้เขามาในเกียร์ออโต้
ครับผม
มันอืดหรือเปล่า
เกียร์ออโต้เดิมก็ไม่อืดนะครับผม
เนาะแรงม้าเดิมอยู่ที่เท่าไหร่นะ
หนึ่งร้อยแปดสิบแรงม้าครับผม
โอ้ยมันก็เอาเรื่องแล้วนะ
ใช่ครับ
แล้วยังจะโอ้โหแต่แต่มันเป็นเกียร์ออโต้ไง
อ่า มันก็ต้องสนุกขึ้นครับ
สนุกขึ้น
แต่เขาก็มี paddle shift นะ
มี paddle shift ด้วย
ครับผม เขาก็สนุกได้อีกอย่าง
อ่ะอย่างนี้ แล้วมัน modify เนี่ยตอนนี้ modify เรียบร้อยแล้วแรงม้าอยู่ที่เท่าไหร่
สามร้อยห้าสิบแรงม้าครับผม
สามร้อยห้าสิบ
ครับผม
แล้วคลัตช์ไม่ลื่นเกียร์ไม่พังเหรอ
เต็ม limit พอดีครับ
เป๊ะเป๊ะ
ครับผม
อ๋ออยู่ใน limit ของเขา
เคยทำเกินกว่านั้นแล้วพังครับ
อ๋อเฮ้ยมันมีอะไรบ้างอ่ะ
ตอนนี้ก็ อ่ามีเทอร์โบ มีหัวฉีด
เออ
มีปั๊ม มีอินเตอร์ แล้วก็ใช่ครับ
คันนี้นะ ก็เริ่มต้นด้วยเป็นเทอร์โบ
ครับผม
boost อยู่เท่าไหร่
boost สี่สิบห้าครับผม
สี่สิบห้ามีเทอร์โบนะฮะมีหัวฉีด
ครับ ครับผม
มีปั๊ม
อ่าฮะ
แล้วมีอะไรอีก
แล้วก็มี remap
remap สำคัญที่สุด
ใช่ครับ
remap ที่นี่
ครับผม
เบ็ดเสร็จใช้งบประมาณเท่าไหร่ฮะ
สี่หมื่นห้าครับ
สี่หมื่นห้าพัน บาทท่านผู้ชมกับตัว จี อาร์ Sport แต่ช่วงล่างน่ะผมว่านะกับสามร้อยห้าสิบแรงม้าเนี่ย
ครับ
มันมันพอไหม ช่วงล่างของเขา
ต้องปรับแต่งนิดหน่อยครับ
นิดนิดหน่อย
ครับ เพราะว่า จี อาร์ เขาให้ช่วงล่างมาดีอยู่
เออโช้คเธอเขาปรับมาหมดแล้ว
ใช่ครับ
อันนี้นี่ไปเพิ่มอะไรช่วงล่าง
ดัดแหนบอ่า เอาทรงแล้วก็เพิ่มโช้คอย่างหนึ่งให้ปรับระดับได้
อ๋อ อ๋อข้างหน้า
โช้คหลัง ครับผม ข้างหน้าเดิมครับ
โอ้ข้างหน้าดีอยู่แล้วด้วยอ๋อปรับคือให้หนืดกว่าเดิมหน่อย
ดีอยู่แล้วครับ ครับผมเวลาชูดตัวจะได้จิกแรงม้าได้ลงพื้นเต็มที่
อ่าก็คือ นี่คือรถแต่งแต่ถามว่าใช้ของเดิมได้ไหมได้นะฮะแต่ถ้าเกิดว่าโหลดไปแล้วเนี่ยโช้คเดิมเขาไม่ได้มาเพื่อโหลด
ครับผม ได้ ใช่ครับ
อ่าเพราะเพราะฉะนั้นทำไมก็ถึงเปลี่ยนแต่ถ้าเกิดว่าไม่ไม่ไม่โหลดมันไม่ต้องเปลี่ยน
ใช่ครับ
อ่ามันดีของมันอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเนี่ย จี อาร์ Sport เนี่ยแรงม้าก็โอ้โหอลังการมาเลยเอาอย่างนี้ดีกว่าเดี๋ยวจะหาว่าโม้ผมก็อยากเป็นคนลองของซะด้วยไม่รู้จักโซทักซัดตึงนะ
ครับ ก็พร้อมให้ตึงครับผม
เดี๋ยวจัดซะหน่อยแบบเกียร์ออโต้แบบ burn ท่วมๆแล้วก็ซัดซะหนึ่งยูเทิร์นอ่ะอยากรู้ว่ามันแรงจริงเปล่ากับสามร้อยกว่าม้าของปีเตอร์กาลาด
พี่อาจจะใจหายก็ได้
เฮ้ยใจใหญ่เลยวะไอเด็กคนนี้ไม่ธรรมดาเลยเอาละฮะเดี๋ยวไปดูกันว่ามันจริงหรือเปล่า โอ้โหไม่ธรรมดาจริงเว้ยเตอร์
บอกแล้วพี่ต้องใจหาย
เออจริงๆโอ้โหมันมันไม่น่าไม่อยากเชื่อมันอยู่อุบลนะนี่
ก็ ศึกษาเยอะมากครับผม
เอออายุยังน้อยอยู่เลยนะท่านผู้ชมฮะเฮ้ยทำอย่างนี้นี่สี่หมื่นกว่าบาทนี่ได้กำไรแล้วเนี่ย
ก็แทบไม่เหลือครับ เน้นความคุ้มให้ลูกค้าครับผม
อ๋อ นี่มึงทำเอาบุญหรือทำเอามันวะเนี่ยเออจริงๆท่านผู้ชมครับเอางี้ความรู้สึก feeling ฮะตึงดีฮะดึงดีมากๆแล้วก็บอกได้เลยว่ามาเขาเรียกว่าเหยียบไปมาทุกย่านความถี่
ใช่ครับ
ผมถือว่าแรงม้ามันกับท้อมันมันมัน smooth อ่ะ
ครับผม
มันอยู่ที่จูนด้วยนะ
ใช่ครับ
คุณจูนเก่งนะผมบอกตรงเออคุณเก่งคุณเก่งเออจริงๆนะฮะท่านผู้ชมครับถ้าเกิดว่าใครอยากได้ของดีๆเจ๋งๆและขับสนุกแบบนี้เตอร์ฮะติดต่อได้ไง
ขอบคุณมากเลยครับ ติดต่อเข้าที่เบอร์โทรก็ได้ครับ เบอร์ ศูนย์ เก้า เก้า สอง สี่ ห้า ห้า สอง แปด หก หรือทักไปที่เพจนะครับผม
หรือ เพจอะไรฮะ
ชื่อปีเตอร์การาดอุบลภาษาไทยครับ
ไปเพจปีเตอร์กาลานะมึงอย่าไปเพจพวกคนตาบอดไม่ได้นะ
ไม่ได้ครับไม่ได้ <chuckles> ไม่มีครับ
ไม่มีนะนะไม่เกี่ยวฮะ เออเพจเด็กมหาลัยไม่ใช่สิบแปดบวกไม่มี
ครับผม ไม่ได้อยู่ในนั้นครับ
ไม่ได้อยู่ในนั้นเออไม่ร้านไม่อยู่ในนั้นแต่ตัวอยู่ในนั้น
<laughs>
<laughs> อ่ะฝากน้องชายไว้ด้วยกับคนนี้ฮะ
ครับผม
ปีเตอร์กาลาดใครแวะเวียนมาอุบลราชธานีหรือจังหวัดใกล้เคียงในโซนอีสานมาใช้บริการได้เลยสำหรับรีโว
ครับผม
ผมถือว่าจบมากๆและเจ๋งมากๆวันนี้ขอบคุณปีเตอร์ด้วย
ครับผม
ขอบพระคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับเฮ้ยมันแรงจริงเดี๋ยวต้องลองอีกรอบได้ไหม
ครับขอบคุณครับ ไปอีกสักรอบครับ
ต้องเอาแล้วต้องจัดแล้วต้องจัดแล้วล่ะ